อย่าเพิ่งรีบผ่าตัดนะครับ ถ้าคุณปวดข้อปวดเข่าหรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น เพราะวันนี้มีทางช่วยโดยที่คุณไม่ต้องกินยาแรง หลายคนไม่รู้ครับว่าปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นไม่ได้เกิดจากอายุอย่างเดียว แต่เกิดจากการเสื่อมของเซลล์กระดูกและข้อ แต่เกิดจากการเสื่อมของเซลล์กระดูกและข้อต่อ เพราะร่างกายเราผลิตสารหล่อลื่นและคอลลาเจนน้อยลงทุกปี วันนี้หมออยากแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่หมอคัดมาเอง Flexi Bonne เป็นสูตรเฉพาะ ที่รวมสารสกัดจากธรรมชาติคุณภาพสูง ห้า ชนิด เพื่อฟื้นฟูกระดูกข้อเข่า และหมอนรองกระดูกจากภายในครับ ส่วนประกอบสำคัญขมิ้นชันสกัดเข้มข้น ช่วยลดอาการอักเสบของข้อและกล้ามเนื้อได้ตรงจุด ต่างจากขมิ้นชันทั่วไปนะครับ เพราะเราใช้รูปแบบนาโนซึมเข้าไป และเข้าสู่เซลล์ได้ดีถึง ห้า เท่า สอง สมอพิเภกสกัดบริสุทธิ์ สมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรับรองว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดความเสื่อมของเซลล์กระดูก และช่วยให้แคลเซียมดูดซึมได้ดี สาม เบต้ากลูแคนจากยีสต์ธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน ลดอาการปวดบวม และเร่งการซ่อมแซมเนื้อเยื่อรอบข้อต่อ สี่ ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามเกรด เอ ให้คอลลาเจนชนิด type ทู เป็นชนิดเดียวกันที่อยู่ในกระดูกอ่อนของข้อเข่ามนุษย์ ช่วยคุณข้อลื่นและเคลื่อนไหวได้ดี ไม่ติดขัดเหมือนคุณเติมน้ำหล่อเลี้ยงในข้อ ห้า วิตามิน บี สาม ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เพิ่มออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงข้อต่อ ช่วยลดอาการชาเนื่องจากหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ดีเลยนะครับ ใช้สารสกัดเข้มข้นระดับพรีเมียม ที่ผ่านการรับรองคุณภาพ ผลิตในโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ ระดับสากล มีงานวิจัยรองรับในต่างประเทศ และที่สำคัญนะครับ ผู้ใช้จริงกลับมาใช้ซ้ำ และเห็นผลภายในไม่กี่สัปดาห์ เดินคล่องขึ้นไม่ปวดเหมือนก่อน สุขภาพกระดูกดีมันไม่ใช่แค่เดินได้ แต่มันคือการกลับมาคุณภาพชีวิตที่เคยหายไป เพราะเมื่อคุณไม่ปวดไม่เจ็บไม่ต้องพึ่งยา คุณจะกลับมายิ้มได้อีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่หมออยากเห็นมากที่สุดครับ ใครตอนนี้มีอาการปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้น อย่าปล่อยไว้นะครับ สนใจอยากฟื้นฟูสุขภาพข้อและกระดูก พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือ inbox ทักมาคุยกับหมอได้โดยตรงครับ เฟกซี่บอนเน่ฟื้นข้อฟื้นกระดูกให้ชีวิตคุณเดินต่อได้